สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้เรามาเริ่มที่ Samsung เลย งานนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมามี Smartphone เปิดในประเทศไทยหลายรุ่นหลายแบรนด์นะครับ ไปที่ Samsung ครับ Samsung เขาบอกว่าสวมบท Gen Z นะครับ หรือ Gen Z ลอง Smartphone ใหม่ Samsung Galaxy ครับ A Series สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ งานนี้มาพร้อมกับ เขาโปรโมทสามรุ่นเลยนะ แต่จริงที่เปิดตัวหลักๆเนี่ยจะเป็นสอง เอ่อ เขาเรียกว่า เอาสี่ สี่รุ่นนี่ เอ สามสอง ครับ เอ ห้าสอง เอ ห้าสอง ห้าจี และ เอ เจ็ดสิบสอง นะครับ จริงๆแล้ว เน้นๆนะครับ เอ ห้าสอง เอ ห้าสอง ห้าจี และ เอ เจ็ดสอง นะครับ จริงๆแล้วตัว เอ่อ รุ่นล่าสุดที่ออกมาเนี่ยราคามาแล้วนะครับ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดก็คือนิดนึงก็คือโปรโมทให้เขาหน่อย อ่า Samsung Galaxy เอ ห้าสอง ห้าจี เนี่ยจะมีโปรโมชั่นสั่งจองจนถึง อ่า ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ จะได้รับตัว Galaxy Buds Plus ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ต้องสั่งจองกับ โอเปอเรเตอร์ นะครับผม ก็มีเรียบร้อยแล้วเผื่อใครสนใจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว เอ่อ เอ ห้าสอง ห้าจี นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนรุ่นล่างสุด เอ สามสอง ครับ ในราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ ห้าสอง ธรรมดาครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ เอ เจ็ดสิบสอง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งตัวสีสันต่างๆที่ออกแบบมาต้องบอกว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกมาให้รองรับกับการใช้งานของวัยรุ่นจริงครับ สีสีสีมันเหมือนเป็นพาสเทลนะครับ แล้วก็สามารถถือไปไหนที่แบบ เอ่อ มันดูโดดเด่นดีไซน์ดี แล้วก็ นิดนึงออกแบบมาได้เจ๋งมาก เอ ห้าสอง กับ เอ เจ็ดสอง เนี่ยเหมือนกันเด๊ะ จะบอกว่ามันต่างกันตรงความละเอียดกล้องนะครับ แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าตัวที่เรียก body หรือว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ ตัวสันสีรวมถึงเทรนด์ของสีสันด้วยครับ อาจจะมีต่างกันนิดนึงนิดหน่อย เอ่อ อีกอันนึงคือตัวสเปคนะครับ ตัว ตัว ห้าจี เนี่ย เอ ห้าสอง ห้าจี นะครับ เป็นตัวสเปคที่เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว อ่า เอ เจ็ดสอง นะครับ ก็เป็น Snapdragon อ่า เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ก็จะต่างซีรีส์กันนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือที่สำคัญเลย เขาเอาตัว เอ่อ ไอ พี หกเจ็ด มาตรฐานกันน้ำที่ลึกนะ ลึกนะครับ หนึ่ง เมตร แล้วก็นาน สามสิบ นาทีเนี่ย มาอยู่ใน A Series นั่นหมายถึงเราสามารถใช้งานกลางฝนได้ หรืออาจจะตกน้ำแป๊บนึงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือเขาโอเคแล้ว มาอยู่ใน A Series อันนี้คือเป็นฟีเจอร์ที่อยู่บน flagship อะเนาะ แล้วก็มันจะมีเรื่องของพวกกล้อง โอ ไอ เอส ต่างๆนะครับ ก็คือดีหมดนะครับ ผมว่าอันนี้ถือว่าโอเคนะครับผม อื่นๆก็จะมีเรื่องของนอกจาก ซี พี ยู กล้องเอ่อ เขาเรียกว่าสีสันหน้าจอ แล้วก็จะมีอ๋ออีกอันนึงคือที่พูดก็คือตัว ฟีเจอร์นะครับ ของกล้องนะครับที่ใช้งานก็คือเดี๋ยวนี้เขาจะเอาฟีเจอร์กล้องที่อยู่เคยอยู่บน flagship เอามาใส่บน A Series ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว Single Take นะครับยังสามารถถ่าย ครั้งเดียวเนี่ยได้ภาพ หลากหลายแนวนะครับสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับผม มีพวกฟิลเตอร์ถ่ายไปแล้วมีสามารถถ่ายฟีเจอร์วิดีโอ Snap สี่ เค ได้ด้วยนะครับ แต่ว่า อันนี้คืออาจจะเป็นภาพรวมๆนะทั้ง เอ เจ็ดสอง และ เอ ห้าสอง นะแล้วก็ เอ ห้าสอง ห้าจี คือฟีเจอร์ใกล้เคียงกันนะครับอย่างที่บอก แต่ว่า เอ เจ็ดสอง เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำ optical zoom ได้สามเท่าอ่านะครับที่แบบไม่เสียรายละเอียด ก็จริงๆก็ประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าผมว่านะ อนาคตเนี่ยก็ จะเป็นเขาเรียกว่า Samsung เนี่ยทำออกมาได้ดี ขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมถึงพวกสเปคอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะจะตอบโจทย์ได้ในตลาดรวมถึงราคานะครับ ผมว่าก็สู้แบรนด์จีนได้ไม่ยากแล้วรวมถึง Samsung เนี่ยมีเขาเรียกว่าศูนย์บริการนะครับ อยู่เขาเรียกว่า ทั่วประเทศไทยอ่ะเอาง่ายๆเป็นอันดับต้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะ เรียกว่า เอ่อไว้ใจได้อ่าอย่างนี้ดีกว่าผมว่า Samsung เนี่ยก็น่าจะเป็นอันดับต้นๆในการเลือกเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ราคาระดับนี้ก็มีไม่กี่ค่ายหรอก อ่ะ Samsung ก็เป็น หนึ่งในนั้นนะครับ ถัดไปครับ ขอมา Samsung นิดนึงก็คือจะมี leak จากต่างประเทศนะครับ ก็จะมีรุ่น roadmap ของเรื่องรุ่นใหม่ๆของ Samsung ออกมา ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตเป็นเอ่อแล็ปท็อปแล้วก็จะเป็นตัว Smartphone งานนี้เพิ่งเปิด สามรุ่นหลักไปเนาะ อ่ะสี่รุ่นหลักก็คือ เอ สามสอง เอ ห้าสอง ห้า จี เอ เจ็ดสอง นะครับ แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ ในช่วงกรกฎาคมเขาจะมี เอ ยี่สิบสอง ห้า จี มาด้วยนะครับ งานนี้มาแน่ๆนะครับ มีหลุดมาแล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือแท็บเล็ตจะมีแท็บเจ็ด เอส เจ็ด Lite ตอนนี้ก็คือจะมีข่าวหลุดมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้เขาบอกว่าจะมาช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็บอกว่า to be continue เนาะแต่ว่าก็ต้องรอดูว่า มาจริงไหมแต่ผมเชื่อว่ามาแน่ๆ หลุดมาขนาดนี้แล้วก็ช่วงนี้มันมีเรื่องของ chipset shortage ด้วยเขาอาจจะไม่ได้เน้นรุ่นอื่นมากนะครับ อาจจะมาไม่ได้ซอยย่อยรุ่นเยอะมากนะครับ แต่ก็มานะครับในปีนี้ ก็รอติดตามกันนะครับว่าจะยังไงต่อ โอเค ถัดไป เป็น Xiaomi บ้างนะครับ Xiaomi นะครับ ก็เช่นเดียวกันเปิดตัววันเดียวกับในประเทศไทยนะวันเดียวกับเอ่อ Samsung แล้วจริงๆมี Oppo ด้วย Oppo เปิดเปิด flagship ไปคุยไปแล้วนะครับเมื่อวันก่อน แต่ว่าวันนี้ก็คือตัว Xiaomi นะครับ Redmi Note Series นะครับ มาแล้วนะครับ เป็น Redmi Note ก็คือซีรีส์สุดคุ้มของ Xiaomi นั่นเองนะครับ จริงๆก็คือเป็นเป็น ของ Redmi เนาะถ้าต่างประเทศก็คือเขาแยกแบรนด์ Redmi มาเลยแต่ในประเทศไทยก็คือเป็น Xiaomi อยู่ อ่าเขาเรียกว่า Xiaomi เนาะ โอเค แต่ผมขออนุญาตเรียก Xiaomi แล้วกันครับ โอเคครับ ไปต่อ Xiaomi Redmi Note สิบ และ Note สิบ อ่า Note สิบ Pro และ Redmi Note สิบ นะครับ เปิดตัวประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ตัว Redmi Note สิบ Pro นะครับ ขายวันที่ ห้า นะครับ เริ่มต้น แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเขาจะมี สอง รุ่นนะครับ รุ่นที่มี ROM RAM นะครับ แปดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ อันนี้ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ROM RAM หกบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Redmi Note สิบ นะครับ มีความจุ สอง ความจุให้เลือกเหมือนกันครับ หกบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ สี่บวกหกสิบสี่ กิก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้วางจำหน่ายตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปทุกช่องทางออนไลน์จนถึง สามสิบ มีนาคมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นของ เอ่อ หกบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย จำหน่ายที่มีสโตร์แล้วก็ช่องทางออนไลน์ แล้วก็ร้านค้าทั่วประเทศเลยนะครับ โอเค จุดเด่นนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้คือ Redmi สิบ นะครับ Redmi Note สิบ โทษทีครับ Redmi Note สิบ นะครับ ซีรีส์ที่เป็น Pro เนี่ยเขาจะมีกล้องหลักนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ในขณะที่ตัว Redmi สิบ Note สิบ ธรรมดาเนี่ยก็คือจะมีกล้องหลักที่ เอ่อ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถูกไหมอ่าจำถูกแหมมันเยอะเหลือเกิน สเปคสมัยนี้ก็กล้องเป็น สี่ ตัวนะครับ ซึ่งตัวบนผมว่าน่าเล่นนะ เพราะว่าด้วยสเปคด้วยราคานะครับ สเปคจริงๆเอ่อ ซี พี ยู นะครับ ก็นิดนึงก็คือเป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง แต่ว่ายังรองรับ สี่จี อยู่นะ ตัว ห้าจี ไม่ยอมมา แหม ซีรีส์นี้ โอเค แต่ว่าถ้าเป็นตัว Note สิบ นะครับ จะเป็น Snapdragon ที่เป็น หก สาม เท่าไหร่เนี่ย ขออนุญาตเปิดแป๊บนึงครับ ไม่ไป โอเค หกเจ็ดแปด อ่า จริงๆก็ไม่ได้ ก็ ก็อาจจะเป็นถัดลงไปเจนหนึ่งนะครับ ราคาก็ถูกลง แต่ว่ามันก็มีเรื่องผลเรื่องของการกินแบตอาจจะน้อยลงนะครับผม แต่ว่าถามว่าเล่นเกมได้ไหม ก็เล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้แบบสุดมาก แต่ เจ็ดสามสอง เนี่ยดีกว่า อ่ะ เล่นเกมได้ดีกว่า เอาง่ายๆ ถ้าสมมติว่าจะไปประมวลผลใช้เรื่องของการประมวลผลนี้นะครับ เรื่องของกล้องอะไรเนี้ยอาจจะ อาจจะมีการ capture ที่ดีกว่านะครับ แบตนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวบนเนี่ย ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์อาวร์ แต่ว่าถ้าเป็นตัวล่างนะครับ ก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ นะครับ ซึ่งต่างกันราคาอย่างที่บอกว่าต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอที่เป็น refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ สำหรับตัว Pro แล้วก็จะมีเรื่องของอะไรอีกล่ะ เอ่อ พวกความละเอียดของหน้าจออย่างเงี้ยครับ ตัว Pro ก็จะดีกว่า จริงๆแล้ว สอง ตัวนี้ผมว่าก็เล่นได้หมดนะครับ แต่ว่าคราวนี้อยู่ที่ว่าเราอยากจะ เอ่อ มีงบ budget แค่ไหนนะครับ แต่ว่าอีกนิดนึงก็คือตัวพวก sampling rate ตัว touch screen บนเขาเรียกนะ ตัว sampling นะครับ เวลาที่เราแตะหน้าจอเนี่ย มันเขาก็จะมีโปรโมทเอาไว้ว่าเป็นเท่าไหร่ เขาบอกว่า touch sampling rate เนี่ยของตัว Pro เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็ถือว่าสูงนะ แต่ว่าต้องไปดูเราดูตอนใช้ เพราะผมเคยได้ยินมาเหมือนกัน มีหลายคนบ่นในบางช่วงบางรุ่นบางล็อตอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย sampling ดีจริง แต่ว่าบางทีบางค่ายนะครับ ก็อาจจะมันไม่ดีหรืออาจจะใครนี้หรือเปล่า อ่ะ มันอาจจะแบบไม่ได้ดังที่ ที่โปรโมทอ่าไว้ง่ายนะครับต้องมาดูอีกทีว่าอันนี้เป็นยังไงแต่ว่ารุ่นนี้ก็คือถือว่าน่าสนใจนะครับด้วยสเปคและราคาต่างๆนะครับผม ก็ ผมว่า Xiaomi นี่แบบ อ่าเปิดบ่อยมาก <laughs> เริ่มแบบอ่าเริ่มเยอะเริ่มเยอะครับเปิดทุกเดือน ถัดไปครับผมขออนุญาตไปที่ Honor นี่ผมอยากนิดนึงก็คือจริง Honor ตอนนี้คือเหมือนเขาวาง position เอาไว้นะครับว่าจะมาลุยตลาดโลกนะครับแทนหัวเว่ยจริงๆสองค่ายนี้คือมันหนีกันไม่พ้นนะครับความสัมพันธ์ก็คือถึงแม้ว่าการแยกกันทำตลาดเนี่ยชัดเจนนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์เบื้องหลังผมเชื่อว่าก็ นิดนึงนะเพราะ Honor เนี่ยไม่ได้โดนแบนจากสหรัฐดังนั้นก็คือมีสิทธิ์ที่จะลุยตลาดโลกได้นะครับแล้วเขาบอกว่า Line up flagship ของตัว Honor Magic เนี่ยก็คือเทียบเท่ากับ P Series หรือตัว Mate Series ได้เลยดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าอ๋อไม่มีหัวเว่ยอ่าใครที่เคยใช้เนาะอาจจะแบบหนีไปค่ายอื่นแล้วนะครับอยากจะกลับมาค่ายนี้ทำไงผมว่า Honor เนี่ยเป็นทางเลือกผมว่าน่าจะเข้ามาทำตลาดในไทยเสียด้วยซ้ำนะครับผม เอ่อต้องดูเรื่องของราคาอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัว เอ่อ Magic สามนะครับที่มีข่าวล่าสุดนี้ก็ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด อย่างแน่นอนแล้วก็ Magic X นะครับที่จะว่าจะเป็นตัว Smartphone ที่เป็นฝาพับได้อย่างเงี้ยครับก็ น่าจะเรียกว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันกับหัวเว่ยแหละนี้ต้องมาติดตามชมผมเชื่อว่า Product นี่ใกล้เคียงกันนะครับจากหลังจากที่เคยสังเกตดูจากหลายๆรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่เพียงแต่ว่า Honor อาจจะทำตลาดในไทยไม่ได้หวือหวามากนะอาจจะเป็นแค่บางช่วง งานนี้ต้องมาลองดูว่าถ้ามาลักษณะนี้จะ มาหวือหวาในไทยหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับในขณะที่หัวเว่ยเองก็ยังทำตลาดในไทยอยู่อย่างแต่อย่างที่บอกว่า Smartphone เนี่ยมันก็เริ่ม drop ลงไปนะครับด้วยนั่นแหละเทรนด์การใช้งานนั่นเองนะครับผม ถัดไปครับ มาที่ Smart Band กันบ้างนะครับผมว่าตัวนี้ Smart Band ของ Facebook น่าจะมาแน่เลยเพราะว่างานนี้ครับเราเคยได้ยินข่าวเนอะ Facebook เนี่ยน่าจะทำ Smart Band คราวนี้ เขาไม่ได้ใส่ข้างเดียวครับเขาจะใส่สองข้างแล้วเขาจะสามารถที่จะ input คำสั่งต่างๆเนี่ยไปที่ เอ อาร์ และ วี อาร์ ได้ดังนั้นก็คือเราที่เห็นนะครับเราเห็นว่า Facebook เนี่ยมีการทำ เอ อาร์ วี อาร์ ที่เป็นแว่น วี อาร์ อยู่แล้วนะแต่ว่าคราวนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแพร่หลายมากนักซึ่งอนาคตนะครับผมว่าอันนี้มีประโยชน์มากจากภาพที่ในในที่เขาโชว์ในข่าวนะครับ เขาทำท่ายิงธนูโดยที่ใส่ smart band ทั้งสองข้างของ Facebook นะครับก็คือสามารถแบบยิงธนูได้นะครับมันอาจจะเป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่อยู่ใน เอ อาร์ วี อาร์ หรืออาจจะเป็นการเล่นเกมอ่ะที่อยู่ในนั้นหรืออาจจะทำอ่า community ต่างๆที่สามารถทำ action ได้ทำการกอดกันได้เออหรืออื่นๆ activity อื่นๆอีกมากมายนะครับที่เราสามารถที่อยู่ในโลกความแห่งเสมือนจริงในขณะที่เราไม่ต้องเขาเรียกว่าต้อง ถ้าหากตอนปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเป็นจอยเนาะมันอาจจะไม่แบบสมจริงอาจจะไม่ค่อย อ่าเขาเรียกว่า มัน control ยากอ่ะมันไม่ค่อยสมจริงอันนี้คือถ้าเรามี smart band สองข้างเราก็สามารถแบบเหมือนใช้มือจับ นะครับใช้ gyro เนี่ยในการ detect ได้นะครับว่าจะทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับสามารถสั่งคำสั่งได้อนาคตเนี่ยผมว่าสนุกแน่เลยครับอันนี้ต้องรอดูแต่ว่านิดนึงก็คือเรื่องราคาเนี่ยมันอาจจะแรงนิดนึงนะครับอาจจะเป็น mass กว่าจะเป็น mass เนี่ยผมว่าใช้เวลาอีกสักพักใหญ่แต่ว่างานนี้ผมว่ามา Facebook ต่อยอดได้ แน่ๆเลยนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในในวันถัดไปแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ